โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ คือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะพาทุกๆคนมาเล่นเกม Epic Soul World Arena นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมแนว Free to Play นะครับ ซึ่งเป็นเกมเก็บการ์ดแนว RPG นะครับ ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบอยู่แล้วนะครับเกมนี้นะครับ และสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ แต่ก่อนที่พี่เนี่ยจะพาทุกๆคนไปเล่นนะครับ เกมนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนกราฟิกได้ด้วยนะครับสไตล์กราฟิกนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่เป็นแอนิเมชันอยู่นะครับภาพก็ออกจะแบบแนวการ์ตูนนิดนึงนะครับแต่อีกอันนึงนะครับเป็นแฟนตาซีนะครับเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูคือเกมแนวเนี้ยมันหายากมากเลยนะครับทุกคนคือแบบมี 2 แนวให้เลือกในเกมเกมเดียวนะครับอันนี้นะครับก็เป็นแนวแฟนตาซีนะครับแฟนตาซีเนี่ยมันก็ออกจะเป็นแบบ เหมือนเป็นคนแบบจริง ๆ นิดนึงนะครับนี่เห็นไหมครับทุกคนโอ้โหแบบคือภาพแบบโคตรสวยเลยนะครับมาทุกคนเดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาทุกๆคนเนี่ยไปเล่นผจญภัยรอบหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยพี่ก็อยู่ที่ stage 2ด่านที่ 6 แล้วนะครับมาเดี๋ยวผมเล่นให้ทุกคนดูนะครับคือเกมเนี้ยมันเล่นแบบสบายมากเลยนะเอาเวลแบบสมมติถ้าใครมีเวลาว่างเยอะๆก็สามารถแบบโหลดมาแล้วผมว่ามันคุ้มค่าในโทรศัพท์นะครับโอเคมาทุกคนเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยนะครับนี่นะครับทุกคนพอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมครับมันก็จะ แบบ auto ให้เราทุกอย่างเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับแต่จริงอ่ะเราไม่ต้อง auto ก็ได้เราอยากกดมือเองก็ได้นะครับ ทุกคนนี่ ถ้าเรากดมือเราก็ต้องกด skill เองนะครับเนี่ยทุกคนเห็นไหมครับเราก็ต้องกด skill เอง แต่ผมแบบเกมนี้มันดีอย่างหนึ่งคือแบบเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเรากด auto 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 เลยนะครับเห็นไหมครับ auto มันก็จะทำแบบใช้ skill ให้เราเองแล้วภาพโคตรสวยเลยนะครับ ทุกคนดูดินี่นะครับทุกคนเราผ่าน phase 1ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น wave 2นะครับแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับมันดีอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถเร่ง speed ได้นะครับนี่ก็คือกดคูณ2นี่เห็นไหมครับทุกคนมันก็จะเร่ง speed ให้เกมมันจบไวขึ้นนะครับ ไม่ต้องยืดมากนะครับนี่ตีมันตีมัน มันจะมีทั้งหมดแบบมันมีหลายหลายสายมากเลยมีแท้งมีเวทมีหลาย ๆ สายเลยนะครับโอ้ ตีมันตีมัน อันนี้คือโหมดประจนภัยนะครับ ทุกคนซึ่งเราต้องเล่นพวกนี้ไปเก็บของอยู่แล้วนะครับ ตึงตึง เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็ชนะนะครับนี่ ง่ายมากเลยนะครับ คือแบบเขาสอนทุกอย่างในเกมหมดเลยนะครับ นี่ต่อไปเดี๋ยวผมจะเล่นด่านต่อไปให้ดูเลยนะครับ แล้วของได้ค่อนข้างเยอะนะครับเกมนี้โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ในด่านที่ 7 แล้วนะครับเดี๋ยวผมเริ่มต่อสู้เลยมาครับทุกคนผมก็กด auto ไปเลยนะครับเนี่ยคือถ้าทุกคนโหลดแล้วทุกคนลองเล่นเนี่ยทุกคนจะชอบเองนะครับเกมเนี้ยมัน auto ไม่เท่าไหร่เว้ยมันสามารถเร่งความเร็วได้เนี่ยคือผมชอบตรงนี้มากเลยแล้วภาพสวยมากเลยนะครับตีมันตีมันคือสมมติถ้าเราแพ้เนี่ยเราไม่ต้องกังวลนะครับทุกคนเราเล่นซ้ำได้เพื่อที่เราจะเอาของนะครับ แพ้เราก็ได้ของนะครับ ทุกคนไป wave 2แล้วเติ้งเติ้ง อู้ ตีมันตีมันมาเดี๋ยวผมลองกดแบบไม่ต้อง auto ดีกว่าทุกคน ถ้าเราไม่ auto เนี่ยมันอุ้ยบอสบอส โอ้เจอบอสแล้วผมต้อง auto แล้วแหละผมต้อง auto แล้วโอ้โห โอ้โหตายหนึ่งว่ะตัวผมตายหนึ่งเอ้ยยังไม่ตายตีมัน ตีมันตีมัน โอเคบอสมันตายแล้ว อุ้ยแต่ตัวผมตายหนึ่งแล้วตายสองแล้วสวยแล้วผมแพ้แล้วตอนเนี้ย นั่นไง นั่นไงผมแพ้แล้วคือเมื่อกี้นี้นะครับผมแพ้นะครับแต่ผมจะไปแก้มือนะครับแต่ว่าผมเนี่ยต้องเติมเปิดการ์ดก่อนนะครับมาครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะเปิดการ์ดนะครับก็คืออัญเชิญโซนนะครับคือผมจะเปิดแบบแพงสุดเลยนะครับก็คือ11ใบนะครับมา อัญเชิญ เติ้ง โอ้โห เปิดทั้งหมดเลย โอ้โหได้2ดาวโอ้โหได้คนได้โคตรเยอะคือแบบถ้าเราได้2ดาวเนี่ยถือว่าเราคุ้มแล้วนะครับเนี่ยได้2ดาวมา2ใบนะได้3ใบเลยและจากนั้นนะครับผมก็จะอัญเชิญ rune ต่อเลยนะครับมาเมื่อกี้มันเอาผมแพ้นะเดี๋ยวผมเนี่ยขอชนะเลยแล้วกันตอนเนี้ยเดี๋ยวผมไปเล่นใหม่โอ้โหได้ rune ชีวิตหนึ่งคือ3ดาวอะดาวเยอะเท่ากับดีสุดนะครับ rune ดินโอเคมาครับทุกคนเมื่อกี้ผมอัญเชิญ rune ไปเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมจะอัญเชิญเพิ่มนะครับอัญเชิญโซนเพิ่มนะครับโอเคโอ้โห คือจริงๆอะถ้าเราได้3ดาวอะแต่ว่า3ดาวมันค่อนข้างออกยากนะครับยืนยันมาครับเดี๋ยวผมจะอัญเชิญต่อนะครับ เปิดทั้งหมดเลยแล้วกันทุกคนโอ้โหได้3ดาวอันนึงทุกคนอันนี้เฮมเลตนะครับโซนที่ ได้รับคุณภาพในอันนี้น่าจะเป็นตัวแท้งนะครับอันนี้คือน่าจะเป็นแบบ เป็นการ์ดตัวแท้งนะครับอันเนี้ยอุ้ยอันนี้ได้2ดาวโอเคมาครับทุกคนเมื่อกี้นี้นะครับผมไปสุ่มการ์ดมาแล้วนะครับแล้วก็ได้การ์ด3ดาวมาด้วยนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยเราไปที่โซนเลยนะครับนี่นะครับเราก็สามารถเลือกตัวละครที่เราจะอยากเล่นได้เลยนะครับอย่างเช่นผมอยากเล่นตัวนี้อ่ะแล้วเราก็ไปที่อุปกรณ์นะครับเราก็ใส่ได้เห็นไหมครับสวมใส่นี่ฮะเราใส่รองเท้าแล้วใส่หมวกแล้วเนี่ยใส่หมวกแล้วใส่เครื่องต่างหูเงิน นี่ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเราก็ใส่ของพวกนี้มันก็จะทำให้ตัวเราเก่งขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมครับทุกคนค่าพลังต่อสู้ผม442แล้วเห็นไหมครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือ rune ที่ผมอัญเชิญออกมาเมื่อกี้นี้นะครับนี่ใส่ rune เลยแล้วกันนี่เห็นไหมครับทุกคนก็คือตอนนี้ผมเลเวล1อยู่นะครับเราก็ต้องเอาตัวละครนี้นะครับไปเล่นให้เลเวลเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นอันนี้ถ้าเราจะเปิด rune 2ได้เราก็ต้องมีระดับที่21นะครับแล้วก็มีพวก costume ก็คือพวกแต่งตัวนะครับอะไรประมาณนี้นะครับและต่อไปนะครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปจัดทีมนะครับตั้งค่าทีมก็อยู่ในโซเหมือนกันนะครับแต่ว่าอยู่ตั้งเนี่ยทีมนี้เนี่ยผมไปเล่นเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับทุกคนแล้วผมก็แพ้นะครับนี่ผมมีตัวละคร3ดาวแล้วอันนี้คือมันไม่มีตัวละคร3ดาวเลยครับมันมีแต่2ดาวกับ1ดาวเห็นไหมครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะใส่ตัวละคร3ดาวเลยนี่ครับ3ดาวโอเค3ดาวผมมีตัวเดียวเองไงดิโหเอ้ยเดี๋ยวผมเติมต่อนะครับเดี๋ยวผมเติมต่อเราก็จะใช้แต่3ดาว2ดาวนะครับแล้วก็2ดาวเมื่อกี้ผมเห็นมีเลเวล7อยู่นี่2ดาวเลเวล7 2ดาวเลเวล7ก็ประมาณนี้นะครับคือทีมเนี้ยผมเก่งที่สุดแล้วณในทีมผมนะครับอันเนี้ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับเราก็สามารถจัดได้หลายทีมด้วยนะครับ
A few minutes later.
มาครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกๆคนเนี่ยไปเล่นในโหมดประจนภัยใหม่อีกรอบนึงนะครับนี่นะครับทุกคนอันนี้ก็คือด่านสุดท้ายใน stage ที่2นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนทีมก่อนนะครับเป็นทีมที่2นะครับนี่ผมเล่นจนเลเวลแบบตันเกือบหมดแล้วนะครับมาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเริ่มเลยแล้วกันมาครับทุกคนนี่ก็คือผมจะกด auto เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าจะทำให้มันไวขึ้นนะครับเพราะผมเนี่ยอยากไปเล่น PVP แล้วแต่ว่าเดี๋ยวขอผ่านด่านนี้ให้เสร็จก่อนนะครับสู้มัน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  อันนี้ด่านนี้น่าจะมีบอสด้วยนะครับทุกคนก็อยู่ใน phase อยู่ใน wave ที่3นะครับอันนี้ wave ที่2แล้วคือจริงๆถ้าคนแบบ ต้องการเล่นด้วยก็คือไม่ต้องกด auto นะครับก็กดเป็น skill มาด้วยนี่ไงบอสตัวเดิมเลย ตุ้ม เจียวเปียวเปียวเปียวตะแก้วตะแก้วตะแก้ว โอเคชนะแล้วนะครับทุกคนนี่เรียบร้อยผ่านด่านแล้วนะครับอันนี้ต่อไปผมก็ไปเฟส3ได้แล้วนะครับผู้ชนะได้เพชรด้วยทุกคนโคตรดีอ่ะมาครับทุกคนจากนั้นครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเล่น PVP นะครับแต่ว่าผมจะไปดูใน arena ก่อนนะครับคือ arena เนี่ยเราสามารถไปเล่นในพวกแบบประเทศไทย World PVP ก็คือระดับโลกนะครับก็คือแบบได้เจอหลายประเทศเห็นไหมมีเกาหลีอินโดนีเซียเวียดนามดูดิไทยเรามันอันดับ 1จริงๆนะครับก็คือเห็นไหมครับทุกคนไทยชนะทั้งหมด912 ครั้งนะครับแพ้ไปทั้งหมด844 ครั้งก็คือแบบประเทศไทยเนี่ยมันโนหนึ่งจริงๆนะครับแล้วรองมาก็เป็นสหรัฐนะครับดูดิครับทุกคนประเทศไทยมันเก่งจริงๆนะครับคือผมพูดตรงๆนะทุกคนอยากให้คนไทยมาเล่นนะครับเกมนี้แล้วก็ไปสู้กับต่างประเทศนะครับแล้วก็เอาที่ 1 มาฝากคนไทยให้ได้นะครับมาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นคอลเซียมนะครับอันนี้ผมเล่นบ่อยนี่อันนี้คือเราจัดทีมทั้งหมด3ทีมนะครับมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยใน PVP อ่ะทีม 1 ก็คือสู้ตาแรกทีม 2 ก็คือสู้ตา 2 ทีม 3 ก็คือสู้ตา 3 นะครับจริงๆอ่ะผมแนะนำนะครับก็คือเอาค้าๆกันเอาเวล15 มาลงทีม 2 มั่งก็ดีอะไรประมาณนี้ครับทุกคนคือเราต้องจัดเรียงค้าๆกันนะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าเราอย่างเงี้ยเราก็ไปแพ้ทีม 3 ก็ได้เพราะทีม 3 ผมเวล1หมดเลยคือทุกคนพอเข้าใจไหมมันจะใช้ทีมแรกสู้กับทีมแรกฝั่งนู้นแล้วก็ต่อไปด่านที่ 2 ก็เป็นทีม 2 เราสู้กับทีม 2 ฝั่งนู้นแล้วก็ทีม 3 เราสู้กับทีม 3 ฝั่งนู้นไว้ทุกคนคือจริงๆมันต้องค้ากันแต่ผมไม่ค้าหรอกคือผมอยากแบบเอาชนะไปก่อนไงเอาชัวร์ๆไปก่อนเฮ้ยผมเจอสหรัฐว่ะรอบแรกเจอสหรัฐเลยอ่ะผม rank bronze นะครับเนี่ยผม rank bronze มาทุกคนนี่เห็นไหมครับอันนี้เราโอ้ยทีมเขาก็ค้านั่นน่ะเฮ้ยเหมือนผมจะไม่ไหวด้วยเนี่ย โอ้ยผมไม่น่าไหวว่ะตอนเนี้ย โอ้โห โอ้โห ผมไม่น่าไหวว่ะตอนเนี้ย ผมเจอคนที่เก่งกว่านะครับก็คือคนที่เติมเยอะกว่าผมนะครับทุกคน มันแบบ ไอ้เนี่ยครับดูดิทีม2ผมยิ่งแพ้เลยเนี่ยทีม2ผมแพ้เลยเนี่ยดูอ่ะดูทีม2เขาดิโคตรโหดอ่ะ ผมไม่น่าไหวว่ะดูเลือดเขา 22,000 เลือดผม 44,800 เองอ่ะ ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหวนะครับอันนี้เราเจอแบบ ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับโอ้อันนี้ยิ่งแพ้เลยทีมผมอันสุดท้ายในเวล1หมดเลย นี่ คือจริงๆมันต้องใช้ทั้งหมด3ทีมเล่นเอ้ยเขาก็เวลเขามีเวล21คุ้มกะลาหัวเฉยๆแหละดูอ่ะ ดูดิ โอ้โหแพ้ว่ะตอนนี้แพ้ 3-0 เลยด้วย เดี๋ยวเลิกอัดคลิปก่อนเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเติมอีกสักประมาณ 20,000 นะครับมาทุกคนเดี๋ยวผมกดเริ่มอีกรอบนึงผมจะเจออะไรเนี่ยโอ้เจอไทยด้วยอันนี้ไทยเจอไทยโอ้แต่ไทยคนนี้ก็เก่งอยู่เนี่ยโอ้โหดูเลือดเขา 31,000 อะยังไงผมก็แพ้ครับทุกคน ดูเลือดเขาเยอะกว่าผมมากเลยนะครับอุ้ยไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ skill ผมดี skill ผมดีมาว่ะมาว่ะดูว่ะเฮ้ยผมชนะได้แต่ว่าชนะไทยมันไม่โก้อะ เฮ้ยเฮ้ยใครวะเฮ้ยผมชนะแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยหรือเปล่าวะ เออโอ้ผมแพ้ไอ้เฮ้ยนิดเดียวเอง นิดเดียวเองครับทุกคนผมต้องไปเติมละ โอเคตอนนี้ผมว่าผมชนะ 100% มาละถ้า 1-1 ก็ได้สูสีได้เสียอยู่ ตีมัน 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 เออตีมันเออชนะแล้วตอนเนี้ยชนะ 100% ละ เฮ้ยไม่แน่ว่ะมันมีหมาด้วยมันมีหมา โอเคสวยชนะแล้วตอนเนี้ย โอเควัดกันที่ทีมสุดท้ายทุกคน ทีมสุดท้ายอะไรเนี่ย ผมมีแต่เวล1อ่ะดิทีมสุดท้ายอ่ะผมว่าผม นั่นไงดูทีมสุดท้ายเขาดิ โอ้ โหแพ้เลยตอนนี้อย่างเงี้ยยากเลย โอ้โห คือมันต้องใช้การวิเคราะห์ทีมด้วยทุกคน เข้าใจแล้วโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขอตัวไปเปิดการ์ดเพิ่มก่อนนะครับก็ถ้าใครอยากเล่นเกมแนวนี้นะครับเกมแนวเปิดการ์ด RPG นะครับก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดที่ Google Play แล้วก็ Play Store หรือว่า iOS แล้วก็ Android นะครับสามารถดาวน์โหลดได้หมดเลยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ